สวัสดีครับและกลับมา Zellfie อีกครั้งนะครับผมโอเคครับแล้ววันนี้มาเล่นเกมที่ทุกคนรอคอยมานานแสนนานเหลือเกินก็คือเกม Fallout 4 นะครับตะกี้ผมได้เข้าไปดูว่าเครื่องผมเนี่ยกราฟิกพอไหมจะเล่นเกมนี้นะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงเล่นเนื้อเรื่องเพราะมันมีเนื้อเรื่องเล่นอย่างเดียวโอเค New Game เลยครับผม ผมจะบอกว่ายังไม่เคยเล่นภาค1ภาค2เลยนะแต่รู้สึกว่ามันคือเกิดสงครามขึ้นเสร็จปุ๊บเราก็หนีเข้าไปในท่อหลบหลุมในท่อนะภาค2ภาค3ก็เหมือนเอาคนในแต่ละท่อออกมาแล้วก็มาดูว่าเป็นอย่างไรนะครับผมแล้วก็เล่นตามไปเรื่อยๆ Fallout 4ที่ดูกราฟิกกันนะแล้วดูสิมันกระตุกกระเดิมอีกว่า
War.
สงคราม เดี๋ยวก่อนมันไม่มีซับไตเติลขึ้นเหรอ
War never changes.
ว่าไม่สงครามไม่เคยเปลี่ยน จะลองฟังแล้วแปลดูนะเพราะว่ามันไม่ซับไตเติลขึ้น
In the year 1945, my great-great-grandfather,
1954เฮ้ย 1945เป็นทวดของทวดของทวด
serving in the army,
ทำงานอยู่ในทหาร
wondered when he'd get to go home to his wife
คิดกำลังจะกลับคิดว่าจะกลับบ้าน ไปหา
and the son he'd never seen.
วิธีกลับบ้านไปหาเมียกับลูกที่ไม่ เคยเจอมาก่อน
He got his wish when the U.S. ended World War II by dropping atomic bombs on Hiroshima
ที่อเมริกา ทิ้งระเบิดลงใน
and Nagasaki.
สงครามโลกครั้งที่2นะครับผมในประเทศญี่ปุ่นหรือ เปล่า
The world awaited Armageddon. Instead, something miraculous happened.
มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น
We began to use atomic energy not as a weapon,
เราพยายามจะใช้ Atomic Energy เนี่ยเพื่อทำอาวุธแล้วก็เหมือนกับว่า
but as a nearly limitless source of power. People enjoyed luxuries once thought the realm of science fiction.
ทุกคนก็แบบ
Domestic robots,
ดีใจที่ทำอะไรเงี้ยมี robot ใช้
fusion-powered cars,
มีรถที่แบบเป็นไฮบริด
portable computers.
แล้วก็เป็นคอมพิวเตอร์แบบใหม่
But then,
แล้วก็
in the 21st century,
21st century ครับ century 21
people awoke from the American dream.
แล้วก็เหมือนกับฝันสลาย
Years of consumption led to shortages of every major resource.
เหมือนกับว่า อะไรสิ่งแวดล้อมมันหมด
The entire world unraveled.
ทั้งโลกก็เลยเปลี่ยนไป
Peace
ความอิสระ
became a distant memory.
เป็นแค่ ความ สงบเป็นแค่
It is now the year 2077. We stand on the brink of total war.
อันนี้ปี 2007 แล้วนะ
And I am afraid.
แล้วก็มีแต่สงครามแล้วก็ฉันกลัว
For myself,
ตัวเอง
for my wife,
เพื่อแล้วก็เพื่
for my infant son.
อเมียแล้วก็เพื่อลูก
Because if my time in the army taught me one thing,
แล้วก็ มีอย่างนี้จะบอกว่าเกี่ยวกับ สงคราม
it's that war
ก็คือสงครามเนี่ย
never changes.
สงครามไม่เคยเปลี่ยน ขอบคุณที่รอจนพูดให้จบนะครับผมขอบคุณเกมครับผม มาถึงก็เยี่ยวเลย อ๋อไม่ใช่นะ เหมือนจะล้างหน้ามากกว่า
War never changes.
นี่ไง
You're gonna knock him dead at the Veterans Hall tonight, hun.
You think?
Absolutely. Now get ready and stop hogging the mirror.
Right.
Face one Face one หน้า อ๋อ เหมือนอันนี้เราแต่งหน้า เฮ้ย เซ็ก เซ็กคืออะไร
Hey, my turn, big guy.
อ๋อ แค่เปลี่ยนเฉยๆว่าเราจะใช้ตัวไหนเนาะ ใช้ผู้ชายดีกว่ามันดู
Let me just slide in here.
กำยำมากกว่า โอเคไหนลองมาเปลี่ยนหน้าหน่อยสิ โอ้โห พระเอกเราเปลี่ยนไป แหม ช็อกโกแลตนั่นเราอะ ไหน โอ้โห นี่ก็จีนมาเชียร์ ไหนดูหน้าสิ โอ้โห โอ้โห จำผัวตัวเองได้ไหมเนี่ย มีมองมุมกล้อง มองแรง มองแรง <laughs> จิกกล้องแล้วเราอะเพิ่งหลุดมาจากคุกหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห มันไปขายยาไป <laughs> พี่คนนี้นี่ ถ้าเกิดใครเปิดจอมืดๆอยู่อาจจะมองไม่เห็นได้นะครับ อันนี้หน้าเหมือนตัวอะไรไม่รู้ว่ะ เอาไปเรื่อยๆครับผม เฮ้ย ฟอก็มาว่ะ ทอก็มาครับ เทพเจ้าสายฟ้า <laughs> อันนี้บิลสมิธหรือเปล่า โธ่ บิลสมิธก็มาเล่นในเกมนี้นะครับผม โอเคครับผม ผมเลือกแล้วครับ ผมจะเลือกซอครับผม เพื่อความอลังการ นี่เลย <laughs> อะไรเนี่ย อ๋อไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นอะ ขี้เกียจเซตละ แล้วก็ร่างกายหน่อย ขอดูร่างกายหน่อย โอ้ยกล้ามใหญ่ เป็นซอแล้วกล้ามใหญ่ครับผม <laughs> โอเค แบบนี้เลย เป็นซอแล้วกล้ามใหญ่ โอ้เบบีจำฉันได้ไหมเนี่ย อย่าทำหน้ากันสิปะลุยเลย โอเค แหม เซ็กซี่เหลือเกิน เฮ้ย เข้ามาในเกมแล้ว มีจุดหนึ่งจุดนะครับผม <coughs> อ้าว ส่องอะไรไม่เห็นตัวเอง คนนี้ชื่อนอร่านะครับ มองแรง อีกแล้ว
Hey, hon?
Why don't you see if breakfast is ready?
อ๋อ ให้เราไปดูอาหารเช้า
I'm hurrying up.
เร็วๆสิ
Don't worry.
กำลังรีบอยู่ ไม่ต้อง กลัว
I'll just be a minute.
อีก1 นาทีจะเจอกัน
Just getting ready.
เตรียมพร้อมแล้ว
I'll just be a minute.
1 นาทีช่างหัวแม่งนะครับผม เราต้องหาอาหารเช้าครับผม นี่ไงหุ่นยนต์
Ah, good morning, sir.
ชื่ออะไรคอสชอต
Your coffee.
คอสเบิร์ด
173.5
กาแฟเนี่ย
Fahrenheit.
ความร้อนอยู่ที่
Perfection.
173 ฟาเรนไฮต์พอดีเลยนะ
Paper just delivered.
แล้วก็วันนี้มี ข่าว มาให้แล้ว แล้วไงต่อ เราต้องไปไหนอะ นี่เหรอ
Grognak the Barbarian and the Jungle of the Bat Babies. My favorite.
เรื่องโปรดเลยนะจ๊ะ คุยกับอีนี่
Codsworth.
คอต เวิร์ด
Enjoy your coffee, sir.
แล้วไหน coffee อ่ะ ไหนอะ ไหน coffee อะเอา coffee กูมา
Don't worry about the dishes. That's my job.
โอเคไปล้างไป อ๋อนี่ต้องอ่านหนังสือเหรอ
Hmm. More of the same.
อุ้ยรถ advance ว่ะ
Oh, sounds like someone made a stinky. I shall attend to young Shaw.
Looks like the milk got delivered.
You know, I was nervous at first, but Codsworth's really good with Sean.
ชอนนี่คือลูกเราเหรอ ไหนดูหน่อยสิ อุ้ยเรามีลูกด้วย มีลูกให้มันลูกหรือดักแด้วะเนี่ย <laughs> เหมือนหนอนเพิ่งเกิด
Ah, chores and more chores, my endless joy.
อุ้ย มึง <laughs> ดักแด้ชัดๆแล้วไงต่อไปไหนต่อ ไม่เห็นบอกเลยต้องทำอะไร
Hey, Codsworth.
Now, don't you touch the laundry. <laughs> I'll take care of it.
โอ้ยไอ้นี่มันทำทุกอย่างเลยวะคุยกับเมีย ก่อน
Can you get that? It's probably that salesman who comes for you every day.
อ๋อ นี่ไงมีคนมาเปิดประตู นี่เล่น The Sim อยู่ปะเนี่ย
Good morning.
สวัสดีจ้าตอนเช้า
Vault-Tec calling.
Vortex Calling Vortex คืออะไรอ่ะ
Vault-Tec?
นี่ทอของ เรา
Remind me again?
ทอ
Why, we're about you, sir, and helping secure your future. You see, Vault-Tec is the foremost builder of state-of-the-art underground fallout shelters.
เหมือนกับเป็นหลุมหลบ ภัย
Vaults, if you will. Luxury accommodations where you can wait out the horrors of nuclear devastation.
แล้วก็ที่หลบนิวเคลียร์นะครับ
You can't begin to know how happy I am to finally speak with you.
ผม แล้วก็มีทั้งแบบ
I've been trying for days. It's a matter of utmost urgency, I assure you.
ยังไงต่อ
I'm here now.
So you are. <laughs> So you are.
เออเอาไง เออ กลับ
Now, I know you're a busy fellow, so I won't take up much of your time. Time being a precious commodity.
เป็นไงต่อ
I'm here today to tell you that because of your family service to our country, you have been pre-selected for entrance
เหมือนกับว่า Family เราเนี่ยนะ
into the local vault.
ให้
Vault 111.
111 go away
Go away.
go away
Won't take but a moment.
<laughs> go away
We do need to verify some information to make sure you're cleared for entrance in the unforeseen event of <clears throat> total atomic annihilation.
สืบคือจะให้กูไปใช่ไหม No
Come back some other time.
Come on, hon. It's just a little paperwork. Let him fill it out, and it's done.
Alright
<sighs>
ทำไมเรา อ้วนจังวะ
You're right. Let's get it over with.
Just need to get this pesky info all squared away.
โอ้โห เราอัปเกรดได้ชื่ออะไรครับ ชื่อตามคนไทยนะผมคิดมาเรียบร้อยแล้วครับ คนไทยคิดไม่ยากครับผม เทพซ่า007 ช่วยอะไรบ้างเนี่ย ความแข็งแรงครับ อันนี้คือ Six Sense นะครับผม เหมือนกับรู้ว่าของอะไรอยู่ไหน อันนี้ความอดทน เหมือนจะเป็นวิ่งมากกว่า อันนี้คืออะไร อันนี้คือ ability challenge เหมือนกับว่าต่อรองเก่งประมาณนั้นปะ อันนี้คือเก่ง เก่งทุกเรื่องเลย เหมือนกับว่าได้ EXP เยอะขึ้น คืออะไรไม่รู้ครับผม 21 มันมี 7 ใช่ไหม อัพอย่างละ3อ้าว เรียบร้อยครับ สมดุลครับผม ไม่รู้ว่าคืออะไร ไปเลย
Wonderful. That's everything. Just gonna walk this over to the vault.
ไป
Congratulations on being prepared for the future.
ว่าชวนเรา ไปที่หลุมหลบภัย ไป
Thanks again.
บายบายดอก
Hey, it's peace of mind.
เหมือนว่าชวนเราไป ที่นั่นนะ
It's worth a little paperwork, right?
ที่
For you and Sean, no price is too high.
นี่
<laughs> Good answer.
สำหรับคุณแล้วก็ ลูกเนี่ย
I have my moments.
ไม่มีอะไรที่แพงกว่านั้นแล้ว
Sir, Sean has been changed, but he absolutely refuses to calm down.
เหมือนกับว่าเปลี่ยนผ้า อนามัยแล้วแต่ว่ายัง
I think he needs some of that paternal affection.
ทำไมยังไม่ใจเย็นอีก มันยังไม่เงียบลงอีก
Seem to be so good at.
หรือว่า เหมือนกับว่าต้องให้ฉันไปหา
You heard Codsworth. Go on.
โอเค กูต้องมาดูดักแด้ใช่ไหมเนี่ย อีเด็ก
How are the two most important men in my life doing?
นี่ไง ถาม ว่า
Spin the mobile a bit.
มีแค่ 2 คนนะ
He loves that.
พี่ให้เราแกว่งอ่ะหมุนหมุนอ๋อจรวด ไปแล้วฮะ
Hey, how's Madame
อุ้ย มาจากไหนวะเนี่ย
Much better now, huh?
เด็กน้อย
Listen, after breakfast, I was thinking we could head to the park for a bit.
เหมือนเราจะไปสวนกันนะ
Weather should hold up.
สวนสาธารณะ อือหือ เฮ้
Yeah, sounds like fun.
สนุกจังเลยจะได้ลดความอ้วนซะหน่อย
Mom, come and see this.
โอเค ต้องไปอีก แล้ว
Codsworth, what's wrong?
เกิดอะไรขึ้นอีกครับ
Followed by, yes, followed by flashes, blinding flashes, sounds of explosions.
เฮ้ย
We're trying to get confirmation.
เหมือนมีเสียงระเบิดเกิดขึ้นนะครับ
We seem to have lost contact with our affiliate stations.
What? What did he say?
ก้มนั่งไม่เป็นเหรอ
We
Oh no.
do have coming in. That's Confirmed reports, I repeat, confirmed reports of nuclear detonations in New York and Pennsylvania.
มันมีจะมีนิวเคลียร์ลงที่นิวยอร์กกับเพนซิลเวเนียนะครับผม แล้วก็
We need to get to the vault.
เราต้องไปที่หลุมหลบภัย
Let's go.
เราต้องไปที่หลุมหลบภัย ไปไงอะอ๋อต้องไปที่ไง วิ่งแล้ว ลูกลูกลูกเร็ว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 ลูกตามมาแล้วครับผม มีรถถังไปทางไหนอะนี่ต้องไปทางนี้ นี่ไงตามเลขไปข้างล่างเขียวๆลูกอะลูกลูกต้องรอลูกเร็วๆสิลูกพ่อมันก็เดินช้าจริงๆเลยเนี่ยทั้งเมียเลยไปแล้วไม่รอแล้วครับผม ลูกเมียอะไรไม่สนแล้วอ๋อ AP ข้างล่างคือเหมือนเป็นหลอดวิ่งอาชิบหายแล้ว
That's absurd!
อ้าวไม่ให้เข้า
You don't get in.
I'm going in. You can't stop me!
อ๋อนี่
I'm reporting this!
If you're in the program, step forward. Otherwise, return home.
Someone's gonna hear
We need to get in. We're on the list.
เราอยู่ในชื่อ
Adult male, adult female. Okay, go ahead.
ทำไมวะ
Thank you.
Good luck, ma'am.
มีลูกมีพ่อมีแม่ให้เราลงไป
To all those people outside the
เหมือนกับว่าคนที่มีครอบครัวถึงเข้ามาได้นะ
This way!
ยังไงไปแล้วไม่รอแล้วครับผมลูกเมียอะไรไม่รอแล้ว ไม่รอแล้วต้องมี
Going! This way!
เหมือนอ๋อไม่ใช่ต้องมี
Almost there. We're gonna be okay. I love you. Both of you.
เทพซ่า007ครับผมอ้าวนิวเคลียร์ลงไหนอะอุ้ยตายละ
Hold on!
เร็ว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 โอ้โหเรียบร้อยคนข้างบนกลายเป็นขี้เลยสิอย่างนี้เหมือนเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้นิวเคลียร์ลงแล้วเหรอทำไมลงเร็วจังแล้วนี่อยู่ในหลุมหลบภัยละนอร่า
We did it.
เฮ้ยเรารอดดักแด้เราเป็นไงดักแด้มึงนอนอ้าปากน้ำลายยืดเลยนะโอ้ย เป็นไรลูก
Everyone, please step off the elevator and proceed up the stairs in an orderly fashion.
No need to worry, folks. We'll get everyone situated in your new home. Vault 111. A better future underground.
So we just...
Yes, up the stairs.
I can't believe it. If we left a minute later.
No,
We'd all be...
Don't get caught up thinking about that. You're safe now.
แต่ว่าเราปลอดภัยแล้วว่าไอ้ผู้ชายคนนี้บอกว่า
Door there.
ผู้ชายคนนี้บอกว่าถ้าเกิดเราช้านิด1 นาทีนะกลายเป็นขี้แน่นอน ลูกลูกมาเพราะเทคอยู่ที่นี่แล้วอยู่เพื่อผู้ทุกคน คนที่อยู่ที่นี่ทุกคนเนี่ยทำตาม
Male.
เสวัสดีจ้าพี่บี กูไปทางนี้ทำไมอ่ะเออไปทางนี้ทำไมเออ
Just step over to the table.
มาทางนี้ทำไมเออ
Running some scans, all very routine.
Right over there.
มานี้ทำไมอ่ะเออมีปัญหา
Hey there.
Move along.
อ้าวให้ไปก็ไปดิอ๋อแล้วไปคุยกับอีเสื้อนี้
You'll need your suits before we can take you further.
คุณถอดเสื้อเหรอ
Take a suit.
ไหนสูทอ่ะอ๋อนี่ไงสูทเอาเสื้อมานี่
Hey.
สวัสดีจ้ะ
So slow.
หรือว่าที่เธอไปสิอีนี่นี่
Thanks.
ได้สูทแล้วไม่เห็น
What now?
Just follow the doctor here. He'll show you where to go.
All right, you three. Follow me.
สวัสดีจ้ะเนี่ย follow แล้วอ่ะเต็มหน้าเลยเนี่ย
It's down the hallway right there.
This is our new home.
นี่คือบ้านใหม่ของเรา
Oh, you're gonna love it here.
ทุกคนจะ รัก
This is one of our most advanced facilities. Not that the others aren't great, mind you.
เร็วๆสิเออด็อกเตอร์อยากคุยหน่อย
This way, please. It's gone. Our home.
บ้านของเราพังไปหมดแล้วทุกอย่างที่เรามีไม่มีอะไรที่มีดูตรงนี้เลย
Oh God, honey, what if they didn't make it?
How long do you think we'll be down here?
เราจะอยู่นะข้างล่างนี้นานขนาดไหน
We'll be going over all that in orientation. Just a few medical items we have to get through first.
เหมือนกับว่าเราต้องผ่านการ medical ก่อนนะเหมือนกันเขาเรียกอะไรตรวจร่างกายก่อน ไงคือต้องเข้าเครื่องพวกนี้เหรอน่ากลัวว่ายังไงอะยังไงต่อด็อกเตอร์อยู่
Hey.
Just step into the chamber.
เชมเบอร์อันนี้เหรอโอ้โห
It'll be okay.
ดักแด้ดักแด้โอเคไหม
Daddy's right here. See?
Who's my little guy? I'm not going far. I'll just be over there.
โอเคฉันจะอยู่เข้าเครื่องนี้นะ จิ๊บจิ๊บเข้าไปแล้วครับผมเครื่อง อาบน้ำหรือเปล่าแล้วใส่อ๋อเราเปลี่ยนเสื้อนี่หว่า
The pod will decontaminate and depressurize you before we head deeper into the vault. But just relax.
Time for a whole new life.
เทพซ่า007ครับผม
Resident secure.
เหมือนคนอยู่ในติดอยู่นี่
Occupant vitals normal. Procedure complete. In
อุ้ยอ๋อมันแช่แข็งเราเลยว่ะ
3,
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันแช่แข็งเราเลยอ่ะ
Manual override initiated. Cryogenic stasis suspended.
ยังไงต่อ แข็งอยู่ในเนี้ยเหรอ เอาอย่างนี้ลูกไม่แข็งตายวะ
This is the one. Here.
เฮ้ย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 ชี้เมียเราไหม
Open it.
เปิดมัน นั่นเมียกูนะ อ๋อทำไมเรานั่นแล้ว อย่าพูดอย่าผมไม่เป็นไรมันจะไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไร เฮ้ยหนัก
Almost.
เฮ้ยเฮ้ย
Everything's gonna be fine.
ทุกอย่างจะไม่ หนาวหนาวหนาว
No, I've got him.
Let the boy go.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงอย่ายิง
Once.
I'm not giving you Sean!
อุ้ย เฮ้ย ยิงลูกเราทำไมอ่ะเฮ้ยยิงแม่ยิงผัวแม่เราไหมมึงกูจำหน้ามึงไว้นะ
At least we still have a backup.
ไอ้หัวล้านมึงฆ่าเมียกูได้เลย มึงฆ่าเมียกู ต้องแก้แค้นมัน เอาจะตายหาละ เทปซ่า007ครับผมไอ อ้าวเฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดแล้ว เปิดแล้วเว้ยเฮ้ย เอา เราอยู่ในนั้นนานขนาดไหนเนี่ย เมียจ๋าพี่มาแล้ว จ้ะ
Come on! There has to be a release!
ก็มีวิธีเปิดเอ้าไอ้นี่ก็ตายว่ะ
Oh, God. Why would Vault-Tec do this?
นี่ไง เราปรับไม่ได้นี่
Come on, come on, come on!
นี่ไงนี่ไงเนี่ยปรับไปแล้วปรับไปแล้ว
Oh, God!
ออกมาแล้ว เมียจ๋าพี่มาแล้วจ้ะ
I'll find who did this. Then I'll get Sean back. I promise.
เดี๋ยวจะหาคนที่ทำมาจะเอาชอนกลับมาท่านสัญญา มึงฆ่าเมียกู มึงฆ่าเมียกู ก็ ขอจบ part แรกไว้ที่เท่านี้แล้วกันเนาะเพราะว่าประมาณ20นาทีแล้ว ก็ใครที่ติดตามในเรื่องต่อนะเรื่องน่าติดตามมากเลยแค่ตอนแรกมาก็ ตื่นเต้นกันแล้วก็ผมขอตัวไปหาผ้าห่มให้มันก่อน <laughs> โอเคครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดอะไรนะครับเพื่อติดตามตอนต่อไปแล้วก็ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันมาครับเจอกับ Fallout 4 ใหม่ในคลิปหน้าครับเจอกัน